I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรัก ทุกทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาครับ มาดูเจ้าเมกานะครับ เจ โอ เจ็ด อี Common Rail สองร้อยสิบ หัวไม่มีที่นอน นะครับ ให้ท่องก่อนในใจ <laughs> ผม ลืมอ่านลืมได้ครับ นะครับ ดูภายในกันก่อนนะครับ พอดีลูกค้าสั่งมานะครับ ที่อยู่น่าจะอยู่เชียงรายหรือเปล่าเนาะ จำไม่ได้ นะครับ สั่งเข้ามา ตัวนี้ เมกา เจ โอ เจ็ด อี นะครับ อ่ะ ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ก็จะดูรีวิวไปพร้อมๆกันเนาะ เบาะนี้หุ้มให้ใหม่นะครับ ส่วนพรมนี้ก็ยังไม่ช้ำเท่าไหร่ <coughs> โอ้ยฝุ่นเขาทำถนน นะครับ ฝุ่นเยอะ อันนั้นเขาถอดออกไป remap นะครับ ตัดระบบ อี จี อาร์ นะครับ ถอดออกไป นี่ครับ ภายในก็ยังดูดีสวยงามครับ ถอดออกมาให้เห็นไส้ในกันเลยแล้วกัน นะครับ ข้างบนนี้ก็ถอดซักล้างครับ มีจอด้วย นะครับ มีจอ อันนี้ไม่แน่ใจอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรไม่รู้ กล่องอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเพิ่งให้รีวิวก่อนแป๊บหนึ่งลูกค้าอย่าพึ่งครับ หัวเกียร์ก็ นะครับ เหมือนมีลมอ่ะ เหมือนมันยังมีลมอยู่ มันมีหม้อแบบสตาร์ทหรือเปล่า ไม่มีนะ บิดแล้วก็ไม่มีไหม ไม่มีไฟนะครับ พวกเทปพวกนี่น่าจะเป็นอ่า ไอตัวอันนี้หรือเปล่า ไอตัว เสียบการ์ดความเร็วหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจตัวนี้ นะครับ พวกแอร์พวกอะไรก็ยังอยู่ดีนะครับ ครบนะ เดิมๆเลยครับตัวนี้ ข้างประตูประตูนี่คือ ยังยังใหม่อยู่ ใช้ได้ครับ มาเดิมๆเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวให้เสี่ยจูยกหัวให้ดูครับคันนี้ หัวสวยครับ
ยอดเลย
เสียดายเด้เขาทำถนนไหมเครื่องหม่นหมองหมดเลยไหม
นี่นะ
โอ้ยเครื่องมาดีๆสวยๆไหม ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวเอาหมอแบตมาสตาร์ทให้เพิ่นฟังเนี่ย นี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่เอาเจ้าไปสตาร์ทอีกเด้อหางเหนียวมันก็มาอยู่นี่ ผู้ใดมาสตาร์ทอีกก็เล่าเตะ เอามาแบตมาสตาร์ทให้ฟังเสียงครับ เครื่องสวยครับตัวนี้ เกียร์รอบช้านะครับเกียร์รอบช้าครับ ไม่มีน็อตนะครับ เกียร์รอบช้าสวยมาก เดี๋ยวใส่หม้อแบตสตาร์ทให้ฟังเสียง โอ้ยบ่น่าโดนรถโฟกลิฟต์เลยตรงนั้นเนาะ โดนรถโฟกลิฟต์นะครับกัดเอา เสียดาย นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรครับ
ไป ทางไหนคือเป็นตาดีเดี๋ยวเนี่ยนะ
เออ โดนโฟกลิฟต์กัดครับ <laughs> งางาโฟกลิฟต์เอา
จะว่างออกแน่ละลาเนี่ย
เสียบ้างบ่ล่ะ บ่บ้างกับพูดแล้วดวนเก่าๆแล้ว อ่ะลองสตาร์ทดู มันก็ถอดกล้องออก เดี๋ยวจู เจ้าคือถอดกล้องนั่นออกมันก็ติดวะ เจ้าถอดกล้องยังออกทางกัน เด้ อันนี้ยังไม่ remap นะนี่ โซ่เสียงเทอร์โบไหม น้ำมันหมดเลย หาวะ หมดวะอ๋อน้ำมันหมด <laughs> น้ำมันหมด น้ำมันจะหมดแล้ว เบิ้ลเยอะไม่ได้ครับ โอ้เสียงเครื่องไหมหมด เรียบร้อย น้ำมันหมด โอ้ ตายแล้วบ่เอาแล้วพอแล้วเสียงดี
ดีเสียงดี
นี่ครับถังน้ำมัน <laughs> อันนั้นไม่ได้เสียบสายนะ ใครลืมว่ามันไม่ได้เสียบสายถัง เบิ้ลเอาซะบูบเลย ว่าอยู่ทำไมมันสตาร์ทติดลากๆวะ โอ้แต่เครื่องสวยนะครับตัวนี้
งามครับ
ได้ไปไม่ผิดหวังครับ ใต้หัวก็สวยครับใต้หัว โอ้ทอพวกนี้ไหม ที่จริงแล้วเนาะเครื่องพวกเนี้ยคันเอาท่อ อี จี อาร์ มุนี่ออกนี่สายเสยมุนี่
โล่งก็ได้ดิ
โล่งดีด้วยเนาะ
อืมเอาออกก็ได้ไม่ได้มีประโยชน์หรอก
อืม
บ้านเรามันไม่ได้กำจัดมลพิษหรอก
เนี่ยถ้าเป็นผมผมไม่เอาไว้นะเนี่ยถอดทิ้งเลยอุดอย่างเดียว โล่งไปเลยครับ เครื่องสวยนะครับพวกกิ๊บล็อกอะไรยังใหม่ๆอยู่เลยตัวนี้ ตัวนี้ทำดัมอยู่เท่าไหร่เสียจู
ก็เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดนะครับเจ็ดสิบแปดนะราคาที่ผมบอกกันแหละแต่งก็เต็มแม็กครับ เจ็ดสิบแปดนะครับ อุปกรณ์ มี รถโฟล์คลิฟต์กัดนิดนึงครับตรงนี้ร่องนั้นก็สวยครับ ไม่เป็นไรหรอก แคสซีก็อย่างที่เห็นครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว พวกแหนบพวกเพลาเดี๋ยวไปดู พวกเบรกนะครับ แหนบเพลาเบรก นี่ครับเพลา ถือว่าใช้ได้ครับ เข้าขั้นสวย เป็นรอบช้าด้วยครับเกียร์ ตรงนี้ไฮไลท์ของเขา ส่วนมากรอบช้านี่จะหายากแล้วตอนนี้ นะครับ ไปดูเครื่องฝั่งนู้นดีกว่า
ขนาดเอารอบเร็วไปเทิร์นที่สองหมื่นเลย
<laughs> ขนาดเอาเครื่องเอาเกียร์รอบเร็วไป turn ยังสองหมื่นเนาะ เอาผู้นั้นที่ว่าสิมาเปลี่ยนเกียร์น้ำเจ้ามาไป
บ่เห็นมาว่ะมันมาถามมือมือแล้วว่าเปลี่ยนว่ะ
โอ้มาถามยืนบ่
เออ
ให้ turn ฟรีบ่ล่ะ
เทิร์นฟรีแล้ว
นี่เพิ่นกับสีเขากินอยู่เนาะไปไป turn มันราคามันต่างกันเนาะ ก็บ่ว่าเติมให้เพิ่นจักหน่อย
เออ
ปอดเครื่องไหม เลียได้อีหลีบ่ พูดน่ะ นี่ครับ เจ โอ เจ็ด อี นะครับสองร้อยสิบแรงม้าครับ โอ้ตัวนี้เครื่องสวยต้องยอมรับเลยเครื่องสวยมาก
แข่งนี้ด้วยเครื่อง
เครื่องสวยและแห้งดีด้วยครับ โอ้ไฮไลท์เลยครับตัวนี้เครื่อง โอ้โห เอา ถ้าไม่เอาก็จักจะว่ายังไงแล้วแหละนะหมดปัญญาหาให้แล้วนะครับ มันฝุ่นเยอะซะหน่อยเพราะว่าเขาทำถนน ฝุ่นเยอะครับ วิ่งไปก็ฝุ่นไปอย่างนั้นแหละครับ ล้างแล้วก็เป็นเหมือนเดิมครับฝุ่น ก็ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเครื่องดีเกียร์ดีแคสซี หัวดีอะไรมันจะดีไปกว่านี้ครับ เนาะ ก็คงจะ ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์แบบคันนี้ นะครับ โอเคนะ คนที่จะซื้อก็รีบตัดสินใจนะครับ ผมว่า ถ้าหลังจากรีวิวนี้ไปก็ ก็ต้องทำใจนะถ้าเกิดว่ายังช้าอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือน <laughs> โอเคโอเคนะครับผม ขอบคุณครับก็มันเป็นอยู่ที่การตัดสินใจของทาง อ่าคนซื้อนะครับผมบังคับไม่ได้นะครับจะซื้อก็ ไม่ว่ากันไม่ซื้อก็ไม่ว่ากัน ฝุ่นครับฝุ่นโอ้ฝุ่น ฝุ่นครับอืม อ่ะ ไฟตานี่ใสแก้วเลยนะครับ อยู่กับเราอีกนานครับถ้าเกิดซื้อไป เจ็ดแสนแปดแต่งเต็ม แต่งแล้วก็จะอยู่ทรง นี่นี่ทรงตัวนี้ ตัวนี้ นี่ครับคือแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้ก็อีก ผ้าใบข้างหน้าก็ต้องเพิ่มตังค์ครับ ถ้าเจ็ดแสนแปดก็ทรงนี้แหละเลดเหมือนกันเลยนะครับเลด แก้มเลดกระจังกันชน เนี่ยคันนี้เลยแหละเอาง่ายๆนะเนรมิตมาเป็นคันนี้เลย นะครับนี่ นี่แหละก็คันนี้แหละนะครับถ้าเกิดทำเสร็จแล้วก็เป็นคันนี้เลยครับ นะครับจากคันนั้นนะ กลายมาเป็นคันนี้นะ สวยครับ อย่างนี้เลย อ่ะโอเค ขอบคุณครับสเปคนะครับสูงสุดนี่ สั่งได้สี่เมตรไม่เกินนี้ ถ้าเอากระบอกดั้มสี่ตันแกนใหญ่ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะครับเพราะว่าราคากระบอกดั้มไม่เหมือนกันสมมติว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น ถ้าเกิดว่าเอากระบะสี่เมตร นะครับ ถ้าเป็นกระบอกเดิมก็อยู่ราคาเดิมแต่ถ้า เจ็ดแสนแปดหมื่น เอากระเอากระบอกดั้มใหญ่แกนใหญ่มาดู มันก็จะเพิ่มขึ้นครับ กระบอกดั้มแกนใหญ่นะครับสี่ตันแกนใหญ่ เห็นปะ เมื่อกี้เห็นทิ้งอยู่ไหน นี่นี่นี่สี่ตันแกนใหญ่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาของมันมาไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดดูก็สังเกตตรงนี้ครับนี่แขนมัน มันจะเป็นเหล็กแบนเส้นดึงนะครับ แต่คุณมาดู
ใหญ่
อ่าคุณมาดูอ่าสี่ตันเล็ก นะครับ
อืมสี่ตันใหญ่ด้วย
สี่ตันใหญ่มันก็จะปั๊มใหญ่อะไรใหญ่หมดนะครับ แต่ถ้าสี่ตันเล็กฐานตัวนี้ก็จะเล็กไปด้วย นะครับ พวกแขนมันก็จะเล็กลงไปเดี๋ยวไปดู พวกดูดีๆสังเกตตัวนี้ดีๆนะ พวกอย่างนี้นะ นะครับมาดูอันเล็กเดี๋ยวผมพาดูอันเล็ก ให้เปรียบเทียบกัน นะครับ อันเล็กกับอันใหญ่ นี่คืออันเล็ก นี่ นะครับ แขนมันก็จะเป็นเหล็กสองอันอย่างนี้
ผมเป็นงวดที่แล้ว
ฝาฝามันก็จะเล็กๆอย่างนี้
งวดที่แล้วก็เป็นงวดที่แล้ว
นั่นแหละ
งวดที่แล้วบอกตัวนี้ตัว
เลขออกเลขออกตัวไหน เลขออกตัวไหน
อันไปบ้านก็แล้ว
สี่หกสี่หกสี่หก
ที่หกก็ถึงแล้ว
ฮะ
ถึง
สี่หก
เงินบ่โจทย์
เลขออกตัวไหน
สี่หก
บนแต่
เลขท้ายสองตัวสี่หกบนไอ้ตัวที่หนึ่งก็เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
ถึงอายุพระเลย
โอ้
หลวงตาหกสี่บ่
อายุหกสิบสี่บ่ได้แหบซ้ำเอามันยังหันศูนย์สี่สี่ศูนย์ยังหันเลข
ว่านั้นผิดผิดมือ
ในหกสี่
โอ้ยใส่ถือตัวไหน
เข้ามาเข้ามาหกสี่เโอ้ยบนเหนือ
เอ๊ะ เอ๊ะถือบ่นี่
โบ
แล้วได้หกสี่
หกหกหนึ่ง
สี่หกนะ
บ่หกหกหนึ่งนี่
เออ
ชื่อหกหก หกสี่ไม่ได้ชื่อ
โอ้ย
ชื่อหกหก
ไปยังคือเว้นไว้ตัวเดียวนึงอะนะ
นั่นแล้ว
หกห้าหกยังชื่ออยู่หกแปดหกโอ้ย
หกหกหนึ่งนี่
ข่อยซื้อลอตเตอรี่หก โอ้ย
ไปขามาอยู่
สามสี่กันแต่หกการสนุกบ่ซื้อกินได้หรอ
แสดงว่าบุญบุญถึงหมดตัวนี่
เออถึงมาทุกทุกคนเลย
โอ้เจ้าของบ่สึก
โบ
บุญมีแต่กำบังนั่นแหละ เจ้โอ้เอานั่นมาเขียนเด้อเดี๋ยว เขามาจำรถคันนั้นแล้ว อีกแล้ว ขอบคุณครับ ใครถูกหวยบ้างวันนี้วันที่สิบหก สิบหกอ่าเดือนอะไรวะ
ที่หกหก
งวดนี้มันเดือนยังก่อนงวดนี้มันเดือนยัง
ก็ชื่อหกหกหนึ่งก็ได้สามตัว
เออสิบหกพฤศจิกา หกสาม
ที่ตามอายุตาหกหกหนึ่งจะอาจารย์มาที่
สี่สิบหกพรรษาที่แกบวช
เออที่สิบหกแล้วไก่ตัวไอ้ไอ้ตัวนั้นก็หกสิบหกปี หกหกหนึ่งเลยฮะชื่อหกหกอยู่
โอ้เอาเอาบ่เป็นยังดอกบ่เป็นยัง เอาเจโอเอาเนื้อมาเขียน เออ ขอบคุณครับ สรุปว่าสองคันนั้นก็มัดจำเรียบร้อยวันนี้แหละ มัดจำแล้วนะครับ ที่มาใหม่นะครับเสร็จเรียบร้อย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ